はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสรุปรายละเอียดอัปเดตจากไลฟ์ NGS Headline ครั้งที่ 25 เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2023 กันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากอัปเดตในช่วงต้นเดือน 7 กันก่อน กับอัปเดตในวันที่ 5 กรกฎาคม 2023 เปิดมาก็จะเป็นตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 11 ปี pso2 นั่นเองนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนทั้งธีมเมืองธีมมาร์คตัวแรปปี้ก็มีการเปลี่ยนกันด้วย แล้วก็สำหรับ NPC ที่ดูแลกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเป็น NPC ชางดี้นะครับที่จะมีการใส่ตัวชุดลิลิป้ามาด้วย แล้วก็จะมีการเจอลิลิป้าได้ในเขตของ Area กันด้วยนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มทั้งตัวร้านค้าและของที่จะมีทั้งเครื่องประดับท่า lobby action ต่างๆ แล้วก็จะมี part ที่ใช้ในการตกแต่งตัวห้อง Create Space ของเรากันด้วยนะครับ มีการเพิ่มตัวอาวุธของกิจกรรมที่เป็นระดับ 8 ดาวที่มีชื่อซีรีส์ว่า Revo Code แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว Augment ที่จะมีการเพิ่มความสามารถเพิ่มพลังเนี่ยให้กับเราเมื่อมีการต่อสู้กับ monster กิจกรรมนั่นเองนะครับ มีการเพิ่มทั้งตัว Limited Task แล้วก็มีตัว Limited Quest ของกิจกรรมกันด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Limited Quest Nasun Big Quiz Part ที่ 1 ก็จะเป็น Limited Quest ที่ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นการสู้กับ monster แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นการตอบคำถามนั่นเองนะครับ จะมีคำถามขึ้นมา แล้วก็จะให้เราไปยืนบนคำตอบที่ต้องการ แล้วก็ถ้าหากตอบถูกก็จะได้รับเรื่องของตัวแต้ม point กันไปนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตู้ SP Scared ของกิจกรรมฉลองครบรอบ11ปี pso2 นะครับ ก็จะเป็นตู้กาชา Special Scared ที่จะมีทั้งตัวชุดที่มาจากตัวละครฝั่ง pso2 อย่างฮิสกิเอนกะแล้วก็ลิลิป้ากันด้วยนะครับ ก็มีตั้งแต่ทั้งตัวชุด เครื่องประดับต่างๆ weapon camo มีทั้งเรื่องกับ Lobby Action หรือก็คือท่า emote แล้วก็จะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัว Build Part แล้วก็ Portable Hologram ในตัวตู้กาชาอันนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีการเพิ่ม background อันใหม่ให้กับ Arc ID ที่จะเป็นลายลิลิป้าเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตส่วนของตัว Art Record กันด้วย แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Urgent Quest อันใหม่ที่เป็นระดับ Level 75 กันเลยนะครับ กับตัว Remnant of Ambition ก็จะเป็น Urgent Quest ที่อยู่ทางฝั่งของเขตคุวาริสุเขตหิมะนะครับ แล้วก็สถานที่เนี่ยก็คือจะเป็นบนหอคอยลอยฟ้าลูเซียลูนะ แล้วก็ส่วนบอสเนี่ยก็คือเป็นบอสที่อยู่ในเนื้อเรื่องใน chapter ที่ 5 นั่นเองนะครับ แต่นี้เนี่ยจะเป็นตัวเวโนเกียเวล่าซึ่งก็จะเป็นตัวบอสที่ได้เจอกันใน Urgent Quest ตัวนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของตัวตู้กาชากันบ้างกับตัว a c s c a t ที่มีชื่อว่า Designer Dream July 20T ก็จะเป็นตู้กาชาที่จะนำผลงานการประกวดที่ชนะเลิศเนี่ยจากตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 10 ปี pso2 มาอยู่ในตัวตู้กาชาตู้นี้ซึ่งจะเป็นตู้ที่ 3 กันแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของผลงานที่ชนะการประกวด แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของจากทาง Official เองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เครื่องประดับต่างๆ ท่า Lobby Action ท่า Emote Portable Hologram แล้วก็จะมีท่า Motion กันด้วยนะครับ แล้วก็ตู้กาชาอีกอันหนึ่งที่จะอัปเดตมาในวันที่ 5 นี้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตู้กาชา SD แต่ว่านี่จะเป็นตู้ Revival หรือก็คือเป็นตู้รีนะครับ กับตัว Alpha Revival July 20T ก็จะเป็นตู้กาชาที่จะนำของจากตัวตู้กาชา SD ที่ผ่านมาเนี่ยวนกลับมาได้สุ่มกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ความพิเศษก็คือจะมีให้เราสุ่มฟรีนะครับวันละ 10 ครั้งกันเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่พลาดของ SD รอบก่อนไปเนี่ยก็สามารถมาสุ่มในตัวตู้กาชาตู้นี้กันได้ แล้วก็ยังให้เราสุ่มฟรีเนี่ยวันละ 10 roll กันเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงกลางเดือน 7 กันบ้าง กับอัปเดตในวันที่ 12 กรกฎาคม 2023 เปิดมาก็จะเป็นการอัปเดตตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 11 ปี pso2 ในสัปดาห์ที่ 2 นะครับ เปิดมาก็จะเป็นตัว Limited Quest ที่เราสามารถลงได้สูงสุดก็คือทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะครับ กับตัว The Fortress in the Forest ก็จะเป็นตัว quest ที่จะให้เราไปช่วยตัวรถที่อยู่ในส่วนลึกของตัวป่านั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้ง monster ต่างๆ ทั้งตัว Star Raid มีตัวช่วยก็อย่างเช่นเป็น Hindora Lily แล้วก็จะมีปืนใหญ่เนี่ยให้เราสามารถได้ใช้งานกันด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวตุ๊กตา SD นะครับ ก็คือจะเป็นตุ๊กตา SD ที่มีชื่อว่า Resurgent Force ซึ่งตุ๊กตา Resurgent Force นะครับ ก็เป็นตุ๊กตาที่จะรวมของจากตัวละครคอฟอร์ดเซเฟโตแล้วก็ฟาเรีย มาอยู่ในตัวตุ๊กตาตู้นี้นะครับ ก็มีตั้งแต่ทั้งตัวชุด ทรงผม เครื่องประดับต่างๆ ท่า Lobby Action หรือ Emote ท่า motion ต่างๆ แล้วก็ของอื่นๆตามนี้เลยนะครับ และนอกจากนี้ก็จะมีการอัปเดตตัว Mission Pass ในซีซั่นที่ 22 กันด้วยนะครับ ก็จะมีของพิเศษที่เป็นทั้งเครื่องประดับ สแตม motion แล้วก็ที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างมาร์คของตัว Mission Pass ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวตู้กาชา AC นะครับ แต่นี่จะเป็นตู้ Revival หรือก็คือเป็นตู้รีนะ กับตัว Eleven Anime Memory ก็จะเป็นตู้กาชาที่จะรวมทั้งทรงผม เครื่องประดับ แล้วก็ไอเทมอื่นๆที่ได้รับความนิยมจากทางฝั่งของ PSO2 มาอยู่ในตัวตู้กาชาตู้นี้ให้เราได้สุ่มกันได้ในโลกของ New Genesis นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงกลางเดือน 7 เหมือนกัน แต่นี่จะเป็นอัปเดตในวันที่ 19 กรกฎาคม 2023 เปิดมาก็จะเป็นตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 11 ปี PSO2 ในช่วงครึ่งหลังนะครับ ก็จะมีการอัปเดตไอเทมเข้ามาในตัวร้านค้าแลกของก็จะมีตั้งแต่ Accessory มีเรื่องเกี่ยวกับท่า motion ของประดับในตัวห้อง Create Space แล้วก็อย่างอื่นๆกันด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการเพิ่ม Trigger Quest ตัวใหม่นะครับ กับตัว Deal Remnant of Ambition ก็คือ Urgent Quest ที่อัปเดตมาในช่วงต้นเดือนนั่นเองนะครับ ที่จะเป็นในรูปแบบของตัว Trigger Quest ที่เราสามารถทำการเปิดได้ถ้าหากว่ามีเรื่องของตัว Item Trigger นั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวตู้กาชา AC นะครับ ที่จะมีชื่อว่า Exotic Summer Night ก็จะเป็นตู้กาชาที่จะรวมทั้งเล่นกับตัวช่วยน้ำแบบเป็นธีมญี่ปุ่น ตัวชุดโยกาตะที่ให้เราได้ทำการสุ่มในตัวตู้กาชาตู้นี้ แล้วก็มีทั้งเครื่องประดับแล้วก็อย่างอื่นๆตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงปลายเดือน 7 กันบ้าง กับอัปเดตในวันที่ 26 กรกฎาคม 2023 เปิดมาก็จะเป็นตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 11 ปี PSO2 ในช่วงครึ่งหลังสัปดาห์ที่ 2 นั่นเองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่การเพิ่มตัว World Trial มีการเพิ่ม Limited Quest อันใหม่เข้ามาก็คือตัว Nasun Big Quiz Part ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น quest ตอบคำถามเหมือนกับตอนช่วงครึ่งแรกเลยนะ แล้วก็จะมีการเพิ่มทั้งตัว Limited Task อันใหม่ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวฉายาเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Roadmap ของปี 2023 ในช่วงครึ่งหลังที่ได้มีการประกาศมาในไลฟ์ครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนก็คือจะเป็นอัปเดตในเดือน 7 นะครับ ก็คือจะมีเท่าที่บอกกันไปเมื่อกี้นี้เลยนะ ก็คือจะมีตัวกิจกรรมฉลองครอบ11ปี pso2 มีการเพิ่ม Limited Quest ตัวใหม่ แล้วก็ Urgent Quest ตัวใหม่กันด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นอัปเดตในเดือน 7 นะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นอัปเดตในเดือน 8 จนถึงเดือน 9 ก็คือจะเป็นตัวกิจกรรมฤดูไม้ร่วงของปี 2023 นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มตัว quest ใหม่ที่เป็นแบบ Multi Party Quest ก็คือเป็น quest แบบเป็นปาร์ตี้ที่เราสามารถลงได้สูงสุดทั้งหมด 8 คน แล้วก็จะใช้พื้นที่ของหอคอยลูเชลูเนี่ยเป็นพื้นที่กันด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว Party Quest ที่เป็นระดับสูงแบบระดับยากระดับ ultra กันเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็น teaser ตัวอย่างของตัว quest นี้
緊急警報発令。ハルファ上空で高エネルギー反応を確認。強力なエネミーの出現が見込まれます。
聞こえているかい？まだ情報を精査しているところだが、超大型のスターレスの出現が見込まれる。
และนั่นก็เป็นตัวอย่างของ quest ระดับสูงตัวใหม่ที่จะอัปเดตมาในช่วงเดือน 8 นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็น quest ที่ต้องลงแบบเป็นปาร์ตี้ เป็น quest ระดับยากมาก จนถึงขั้นที่บอกไว้ว่าไม่สามารถเล่นผ่านในรอบแรกกันได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวบอสเนี่ยจะเป็นบอสของตัว Star Race ที่เป็นแบบระดับของ Dark f i l e กันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการโจมตีที่เราจะไม่สามารถใช้วิธีการป้องกันหรือใช้การได้หลบได้ จะเป็นต้องวิ่งออกมาจากด้านโจมตีเท่านั้นกันด้วยนะครับ จะเป็นยังไงก็สามารถติดตามได้ในเดือน 8 นี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นส่วนของตัว Limited Quest ที่จะมีการเพิ่มมาถึง 6 ตัวในช่วง 2 เดือนนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเนื้อเรื่องสำหรับตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็น chapter ที่ 6 ใน part ที่ 2 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นห้อง Creative Space หรือก็คือห้องที่เรามีการสร้างบ้านกันนั้น ก็จะมีการเพิ่มตัว Space ส่วนของทีม หรือก็คือ Alliance ที่เป็นห้องทีมนั่นเองนะครับ จะมีการเพิ่มธีมที่เป็นของฝั่ง Retem ที่สามารถซื้อได้โดยการใช้ตัวแต้ม Genesis Point มีการเพิ่ม Build Part ใหม่เพิ่มเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับการ collab นั้นก็คือจะเป็นการ collab กับอิเซไกอนิเมะก็คืออนิเมะต่างโลก แล้วก็จะมีอนิเมะที่เป็นของปี 2023 กันด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นอัปเดตในช่วงเดือน 10 จนถึงเดือน 11 นะครับ ก็จะเป็นตัวกิจกรรมฮาโลวีนปี 2023 นะ แล้วก็จะมีการเพิ่มตัว High Rank อันใหม่ให้กับฝั่งของรีเทมนะครับ ที่จะเป็น monster เกี่ยวกับ Starless เนี่ยให้กับฝั่งของเขตทะเลทรายกันบ้าง แล้วก็จะมีการเพิ่มทั้ง Duel Quest อันใหม่ Urgent Quest ตัวใหม่ แล้วก็ Limited Quest ถึง 4 ตัวในช่วง 2 เดือนนี้นะครับ ส่วนของตัวเนื้อเรื่องนั้นก็จะมีการเพิ่ม Chapter 6 ใน part ที่ 3 เข้ามา ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Creative Space สำหรับ Creative Space ก็จะมีการ Enhance เรื่องเกี่ยวกับตัว Alliance Space ก็คือเป็นห้องทีมนะครับที่จะมีลูกเล่นที่จะเยอะกว่าแบบห้องปกตินะ แล้วก็จะมีการเพิ่ม Build Pass อันใหม่กันด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของการ collab สำหรับการ collab ในช่วง 2 เดือนนี้ก็คือจะเป็น Sci-Fi Anime 1 เรื่อง แล้วก็จะมี Sci-Fi Toy Product อีกอันหนึ่งกันด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอัปเดตในช่วงเดือน 12 เดือนธันวาคมนะครับ ก็จะเป็นตัวกิจกรรมคริสต์มาสในปี 2023 ก็จะมีการเพิ่ม quest ปาร์ตี้ที่เป็นระดับสูงอีกอันนึงเพิ่มเข้ามาในช่วงเดือนนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้ง Duel Quest ตัวใหม่ แล้วก็ Limited Quest อันใหม่กันด้วย แล้วก็สำหรับเนื้อเรื่องก็จะเป็น Chapter ที่ 6 ใน part ที่ 4 แล้วก็ส่วนของ Creative Space นั้นก็จะมีการเพิ่ม Build Pass ตัวใหม่เข้ามา แล้วก็สำหรับการ collab นั้นก็จะมีการ collab กับ Action Anime 1 เรื่องด้วยกันนะครับ และนั่นก็เป็น roadmap แล้วก็ teaser ตัวอย่างของ quest ระดับสูงตัวใหม่ที่ได้มีการประกาศมาในไลฟ์ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นช่วง Operation Report กันบ้าง ก็จะเป็นช่วงที่นำคำถามจากผู้เล่นมาตอบกันนะครับ ก็เริ่มจากคำถามข้อแรกกับคำถามที่ว่าเป็นไปได้ไหมที่จะลบเส้นเขตแดนที่ปรากฏในพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าไปได้ในระหว่างการถ่ายภาพ screenshot ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าอัปเดตในอนาคต เราวางแผนที่จะซ่อนเส้นขอบแดนในคำสั่ง Chat UI Off และการซ่อน UI ในโหมดถ่ายภาพอย่างง่าย โปรดใช้ฟังก์ชันนี้สำหรับการถ่ายภาพ screenshot อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพที่จะเป็นบริเวณเส้นเขตแดนนั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาที่เราทำการถ่ายภาพเนี่ย มันจะมีการติดกำแพงของเขตแดนเข้ามาด้วย ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีการลบเรื่องเกี่ยวกับตัวกำแพงตรงนี้ออกไปเวลาที่เรามีการถ่ายภาพ screenshot ผ่านเรื่องเกี่ยวกับการใช้คำสั่ง UI off แล้วก็ในโหมดถ่ายภาพอย่างง่ายก็จะสามารถซ่อนเรื่องเกี่ยวกับกำแพงตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ คำถามข้อที่ 2 กับคำถามที่ว่าเราต้องการตัวเลขสำหรับการปรับแต่งร่างกายที่ซาลอน ตัวเลขบนเครื่องประดับช่วยให้หมุนได้ง่ายขึ้น แต่จะปรับได้ง่ายขึ้นกว่าเมื่อมีทั้งแถบเลือด แล้วก็ตัวเลขอยู่ด้วย ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า เพื่อตอบสนองคำขอนี้ เรากำลังดำเนินการเพื่อให้แสดงตัวเลขได้ แต่จะจำกัดเฉพาะบล็อกของ New Genesis เท่านั้นโปรดรอสักครู่จนกว่าจะมีการอัปเดตนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับแต่งทั้งร่างกายแล้วก็เครื่องประดับที่ในซาลอนนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเวลาเราปรับนั้นมันจะเป็นแค่การเลื่อนแถบบาร์แต่จะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขแสดงออกมา ซึ่งคราวนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีการอัปเดตให้มีการแสดงเรื่องเกี่ยวกับพิกัดของตัวเลขจะได้สามารถปรับได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ คำถามข้อที่ 3 กับคำถามที่ว่าเอฟเฟกจาก Life Stage จะสามารถรับได้แม้จะอยู่นอกตัวเมืองได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าสำหรับ Life Stage ของนาเรเรฟูนั้น เรากำลังพิจารณาให้สามารถรับ buff ได้แม้จะอยู่นอกตัวเมืองก็ตาม แต่หลังจากที่ได้เข้าร่วมครบตามจำนวนที่กำหนด แล้วก็ทำภารกิจเฉพาะสำเร็จแล้วนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ buff จาก Life Stage ของนาเรเรฟูนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่าเรามีการดูเรื่องเกี่ยวกับ Life Stage เนี่ยก็จะมีการได้รับในเรื่องของตัว buff มา ซึ่งทีนี้นะครับถามว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเนี่ยก็จะไม่ได้รับ buff ตรงส่วนนี้ไป แต่ว่าเขาก็จะมีการปรับให้สามารถรับ buff นอกตัวเมืองได้ แต่ว่าต้องมีการทำเงื่อนไขครบตามจำนวนก่อนถึงสามารถรับ buff จากนอกตัวเมืองได้นั่นเองนะครับ คำถามข้อที่ 4 กับคำถามที่ว่าเราอยากให้ลดระดับความยากในการทำ add-on ระดับสูง ช่วยปรับปรุงเรื่องนี้ได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าอัปเดตในอนาคตเราวางแผนที่จะเพิ่มเลเวลขั้นต่ำของการทำ add-on ให้สูงขึ้นนี่ก็จะเป็นคำถามข้อที่ 4 ที่จะเป็นเรื่องของตัว add-on นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าความต้องการของผู้เล่นเนี่ยก็คือจะเป็นการทำให้ add-on ระดับสูงเลเวลสูงๆนั้น จะสามารถทำได้ง่ายขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เขาจะมีการปรับเนี่ยก็คือจะเป็นเลเวลขั้นต่ำที่จะมีการเพิ่มให้มันสูงขึ้นมาแทนนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเลเวลขั้นต่ำนะครับ ถ้าหากเราใส่แบบ buff ระดับ 3 ไปเลย ก็คือจะมีเลเวลขั้นต่ำอยู่ที่เลเวล10 นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีการเพื่อให้เลเวลมันสูงขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ช่วยให้เราสามารถทำเลเวลระดับสูงเนี่ยได้ง่ายขึ้นก็ตามนะครับ คำถามข้อที่ 5 กับคำถามที่ว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเพิ่มเลเวลของ Preset Skill ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าอัปเดตในอนาคต เรากำลังวางแผนที่จะเพิ่มฟังก์ชัน เพิ่มความสามารถให้กับตัวร้านค้า Item Lab โดยการเลือก Item Base และ Item วัตถุดิบ เพื่อใช้ในการเพิ่มเลเวลของ Preset Skill ได้ 1 ขั้นอย่างแน่นอน ซึ่งไอเทมวัตถุดิบนั้นจะสามารถใช้เป็นอาวุธและชุดเกราะได้หลายแบบ แต่ต้องมีเลเวล Preset Skill ที่เท่ากับหรือมากกว่าไอเทม base เท่านั้นนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Preset Skill หรือก็คือตัว Off Fixa นั่นเองนะครับ ที่เราจะสามารถทำการเพิ่มเลเวลกันได้แล้ว โดยการหาวัตถุดิบที่มันมีเลเวลที่แบบเท่ากันหรือมากกว่า เพื่อที่จะช่วยเพิ่มในเรื่องของตัวเลเวลของ Fixa ของเรากันได้นะครับ แล้วก็คำถามข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะครับ กับคำถามที่ว่าอยากให้เพิ่มการปราบปรามพฤติกรรมที่ก่อความรำคาญ เช่น พฤติกรรมปล่อยปละละเลยต่างๆ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า เราจะตรวจสอบพฤติกรรมที่ก่อความรำคาญที่ละเมิดความสงบเรียบร้อย และจะใช้มาตรการที่เหมาะสม เช่น การตรวจสอบและระงับ ID เราจะยังคงลงโทษผู้เล่นที่สร้างความรำคาญอย่างเข้มงวด ตามข้อกำหนดในการให้บริการของเรา หากคุณพบผู้เล่นที่สร้างความรำคาญขณะเล่น โปรดรายงานจากฟังก์ชันภายในเกม และนั่นก็เป็นคำถามจากช่วง Operation Report ในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นแคมเปญกับกิจกรรมต่างๆกันบ้าง ก็จะขอเริ่มจากแคมเปญที่มีเฉพาะฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก่อนกันละกันนะครับ อย่างแรกก็คือจะเป็นการเติมเงินผ่านเว็บมันนี่ ถ้าหากว่ามีการซื้อแต้ม AC ผ่านเว็บมันนี่ตั้งแต่ 5,000 AC ขึ้นไป ก็จะมีโอกาสลุ้นรับเรื่องเกี่ยวกับแต้มเงินกลับคืนมานั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นแคมเปญที่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มต้นกันอยู่นะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม 2023 นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแคมเปญของตัวร้านลอสันนะครับ ถ้าหากว่าทำการซื้อบัตรเติมเงินผ่านร้านลอสันก็จะได้รับเรื่องของตัว item code ที่สามารถได้รับทั้งตัวแต้ม Star Gem แล้วก็เรื่องของตัวโลเคสกันด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นแคมเปญตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2023 นะครับอันนี้ก็จะเป็น 2 แคมเปญที่มีเฉพาะฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น แล้วก็ทีนี้มาดูกิจกรรมที่มีเฉพาะฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global กันบ้างนะครับ กับตัวงาน Anime Expo 2023 ที่จะมีการจัดขึ้นที่ลอสแองเจลิสนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอีเวนต์ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 4 กรกฎาคม 2023 ซึ่งก็จะมีบูธของทางฝั่ง PSO 2 เนี่ยไปร่วมงานกันด้วย แล้วก็จะมีการจำหน่ายทั้งตัวเสื้อแล้วก็เข็มกลัดเป็นที่ระลึกกันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสิทธิเฉพาะของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global เท่านั้นนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการประกาศ collab กับอนิเมะเรื่องต่อไปในเดือนหน้านะครับ กับเรื่องอิเซไคโอจิซังหรือยอดคุณน้าต่างโลกนั่นเองนะครับ ที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวตู้กาชา AC ที่จะมีตัวไอเทมที่เป็นทั้งตัวชุดของตัวละคร camo อาวุธท่า lobby action หรือ emote ของในตัวห้อง Creative Space สแตม Portable Hologram แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่จะมีการมาในเดือนสิงหาคม 2023 นี้ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์ Headline ครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวแคมเปญที่เป็นการฉลองครบรอบ 11 ปี PSO2 นั่นเองนะครับ ก็จะมีแคมเปญหลายส่วนมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวคำ keyword เอ่ยสุ่มกาชาฟรีวันละ 10 ครั้ง เรื่องเกี่ยวกับการใช้งานซาลอนฟรี เรื่องเกี่ยวกับตัว Limited Login Bonus ที่จะได้รับของรางวัลต่างๆ จากกิจกรรมในครั้งนี้ ต่อไปก็จะเป็นแคมเปญที่เป็นการถ่ายภาพ screenshot นะครับ ซึ่งนี่จะเป็นการสุ่มผู้โชคดีนะ ซึ่งใครที่โชคดีชนะตัวแคมเปญตัวนี้ก็จะได้รับของรางวัลที่เป็นแต้ม SG เยอะถึง 1,000 SG กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของตัวบัตร N Color Chase Pass กันด้วย ต่อมาก็จะเป็นแคมเปญที่มีการประกาศเรื่องเกี่ยวกับตาราง Urgent Quest แล้วก็ Live Stage ล่วงหน้า แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการแจกบัตร a c Cash จำนวน 2 ใบต่อวันด้วยกันนะครับ ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมด 40 ใบกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตัวกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว World Trial ที่จะให้เราไปเก็บเรื่องของตัว Stellar Gate กันเหมือนเดิมนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวแคมเปญที่เป็นการ boost เรื่องเกี่ยวกับ rate drop ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่การเพิ่ม rate drop ของตัวเพจ skill เพิ่มขึ้น มีการ boost เรื่องของตัวแต้ม Central Point rare drop อะไรพวกนี้ก็จะมีการแบ่งไปทั้งหมด 3 ช่วงด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวแคมเปญของตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ11ปี PSO2 ในครั้งนี้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการแจกเรื่องเกี่ยวกับ Music Disc ก็คือเป็นแผ่นเพลงนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการโหวตจากตัวกิจกรรมเมื่อปีที่แล้ว ก็คือจะเป็นตัวเพลง Unfathomable Darkness นะครับ ที่มีการเล่นในงาน Symphony 2023 ที่ผ่านมาด้วย ซึ่งก็จะมีการแจกแผ่นเพลงนี้ให้กับผู้เล่นทุกคนที่ทำการล็อกอินเข้ามาในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ ก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคม 2023 เป็นต้นไป ก็อย่าลืมทำการล็อกอินเพื่อที่จะรับเรื่องของแผ่นเพลงอันนี้กันด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ที่ได้มีการประกาศมาในไลฟ์ Headline ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็สำหรับไลฟ์ Headline ครั้งต่อไปนั้นจะมีขึ้นในวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2023 ก็จะมีการประกาศเรื่องกับอัปเดตในเดือน 8 ก็คือเดือนสิงหาคม 2023 ต่อไปนะครับ ซึ่งก็สามารถรอติดตามกันได้ และผมก็จะกลับมาทำคลิปแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน